รายละเอียดและสเปคราคาอยู่ใต้คลิปกดปุ่มเพิ่มเติมครับ ครับ สวัสดีครับผมที่ร้านพูนสุขการเกษตรนะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมผมจะมาทำให้ดูข้อแตกต่างระหว่างเครื่องพ่นปุ๋ยนะครับผมยี่ห้อ Kasei Pro กับ Top Kasei Pro นะว่าแตกต่างกันตรงไหนนะครับผมตัวนี้นะเบื้องต้นเมื่อลูกค้าซื้อนะไม่ว่าลูกค้าจะซื้อที่ไหนก็ตามนะลูกค้าต้องดูกล่องไปเลยเพราะกล่องจะเห็นอันดับแรกนะนี่คือ Top Kasei Pro นะครับผมจุดเด่นของเขาคือ ที เค Carburetor นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Kasei Pro เนาะก็จะไม่มีรูปคาร์บูเรเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับผมโอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของถังเลย ก็งานโดยรวมก็คล้ายๆกันเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผม Top Kasei Pro ชัดเจนนะครับผมตัวนี้ Kasei Pro นะครับผมแล้วก็ตัวข้างล่างเนาะนี่มันก็จะเหมือนกันนะนี่คาไซนะครับผมคาไซเหมือนกัน นะนี่ ส่วนตัวนี้จะเป็น Kasei Pro นะ แล้วก็นี่สำคัญนะซื้อต้องของแท้ต้องมีเลเซอร์ที่แท่นเครื่องมาเลยนะครับผมตัวนี้ Kasei Pro นะ ก็เป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับผมตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นนี่ Top Kasei Pro นะครับผมนี่สำคัญตรงนี้เหมือนกัน นี่ Top Kasei นะเขาเลเซอร์มาเลยนะครับผม ตัวนี้ งานคาร์บูเรเตอร์เป็น ที เค คาร์บูเรเตอร์นะ ผมก็ไม่ได้เคยรื้อดูนะผมมองคิดว่ามันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะที่จะมี ตาปั๊มของยี่ห้อคาร์บูเรเตอร์มานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นงานถือว่าเป็นงาน top ๆตัวหนึ่งเลยนะครับผม ทีนี้อ่ะหมุนหมุนเครื่องให้หน่อย หมุนด้านหลัง เป็น ก็เป็นของประเทศที่ผลิตคือประเทศจีนนะครับผมอ่ะหมุนฝั่งนู้นเครื่องนู้นด้วย แต่ว่างานเขาดีอยู่แล้วนะก็เหมือนกับมือถือครับผมมือถือนะตัว ที่มันราคาสูงๆมันก็ดีอยู่แล้วนะ กับเกรดต่ำนะตัวนี้ก็จะเป็น Kasei Pro นะสายสะพายนะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเขาจะปักมาเลยเนาะเป็น Top Kasei Pro นะก็เป็นตัวท็อปอยู่แล้วเนาะทีนี้ถุงถุงเขาก็นี่ ปั๊มมาเลย Top Kasei Pro นะส่วนตัวนี้ก็ Kasei Pro ธรรมดาส่วนของแถมพวกนี้ก็เหมือนเหมือนกันนะไม่ต่างกันนะครับผมนี่นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ นะครับผมตัวนี้สำหรับ ร้านพูนสุขการเกษตรนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมก็ สามารถโทรติดต่อสอบถามหรือ add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับผมที่ร้านพูนสุขการเกษตรนะ เบอร์โทรนะศูนย์ หก หนึ่ง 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 แปด แปด สาม แปด สี่นะลูกค้าซื้อกับทางร้านไปก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้ติดไปนะมี run number ชัดเจนนะครับผมว่า เป็นเหมือนตัวรับประกันนะว่าลูกค้าซื้อกับทางร้านนะครับผมตอนนี้เราจะมีข้อมูลไว้อยู่แล้วนะครับผมก็ผมจะถ่ายคลิปลองเครื่อง test ความสมบูรณ์ให้ลูกค้าดูทุกอย่างนะชี้จุดแท้ให้ดูด้วยครับผมซื้อกับทางร้านเรามั่นใจได้เลยนะได้ได้สินค้า ของแท้ตรงปกล้านเปอร์เซ็นต์พร้อมใช้งานนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ